มาดูอีกหนึ่งปัญหาใหญ่นะครับที่เมื่อวานนี้เล่าให้ฟังกันไปการถมดินสูงเท่ากับหลังคาของเพื่อนที่อยู่ข้างๆครับคุณผู้ชมครับภาพมุมสูงจะเห็นชัดเจนเลยด้านบนของจอนั่นคือพื้นที่ว่างเปล่าที่เขาเอาดินมาถม
ค่ะ
สูงเท่ากับหลังคาของหมู่บ้านจัดสรรที่ปลูกติดกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมครับ จุดนี้ก็คือหมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่ของตำบลลาดย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ คนที่เขามีบ้านอยู่ติดกับกำแพงสูงๆเขาบอกขอความเป็นธรรมให้ทีเพราะว่ากลัวครับกลัวว่ากำแพงเนี่ยมันจะพังถล่มลงมา
ค่ะ
และที่สำคัญสิ่งที่เขาเจอคือมันมีน้ำซึมออกมาจากกำแพงครับแล้วน้ำเหล่านี้มันก็ไหลเข้าบ้านของเขาไง
ค่ะ
มันก็กลายเป็นปัญหากังวลนะครับว่าถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปเนี่ยมันไม่ดีแน่นอน
อืม
ถึงขั้นต้องประกาศขายบ้านนะครับ ขึ้นป้ายหลาเลยขายบ้านแบบนี้ครับราคาบ้านหลังละประมาณสามล้านบาทตามราคาประเมินด้วยซึ่งเมื่อวานนี้นายอำเภอแล้วก็ทางนายกเทศมนตรีตำบลลาดย่าเข้ามาตรวจสอบในเบื้องต้นระงับการขออนุญาตดำเนินการถมที่ดินและการก่อสร้างในที่ดินแปลงดังกล่าวเอาไว้ก่อน เดี๋ยวช่วงบ่ายวันนี้นะครับจะมีการเชิญฝั่งของผู้ร้องแล้วก็ฝั่งของเจ้าของที่ถมดินมาพูดคุยกันเพื่อหาทางออกด้วยนะครับ
ค่ะ วันนี้ทีมข่าวช่องวัน สามสิบเอ็ด ของเราได้ลงพื้นที่นะคะ ไปที่บริเวณบ้านที่เขามีการถมที่ที่มีปัญหาเนี่ยค่ะ พบว่ามีที่ประมาณ สิบสอง ไร่ ด้านในมีโกดังขนาดใหญ่ แล้วก็มีรถตักดิน เบื้องต้นเจ้าของที่ดินยืนยันนะคะ ว่าการถมที่การสร้างกำแพงนั้นมีวิศวกรมาควบคุมงานจนเสร็จส่วนที่ถมที่ให้สูง เพราะว่าที่ดินเดิมตอนซื้อมาแต่แรกเนี่ยมันเป็นที่ลาดต่ำจากถนนไปด้านหลัง ลักษณะเป็นแอ่งกระทะค่ะ ก็เลยต้องถมดินให้มันเท่าถนน ยืนยันว่าที่เขาถมดินเนี่ยเขาสร้างบ้านนะ สร้างที่อยู่อาศัยไม่ได้ทำรีสอร์ทอย่างที่เข้าใจผิดและเป็นข่าวก่อนหน้านี้
อืม
ส่วนเรื่องของซิงค์ล้างจานของเพื่อนบ้านบางหลังที่มันร้าว รวมทั้งมีน้ำซึมออกจากกำแพงไหลเข้าท่วม ทางของบ้านนี้ค่ะเขามีการส่งวิศวกรไปซ่อมแซมแล้วก็ดำเนินการให้ค่ะ
ที่มันทีแรกมันลาดต่ำจากหน้าถนนแล้วลาดต่ำไปด้านหลัง แล้วเราก็ถมจากด้านหน้ามา คือเอาระดับจากถนนไล่ไปเรื่อย เสมอจากถนนเข้าไป มันไม่ได้สูงจากถนนเพราะเราต้องให้น้ำเนี่ย ระบบน้ำเนี่ยออกมาหน้าถนนได้ในช่างของเทศบาลระยะเนี่ยมาดูแล้วปรากฏว่า เอ่อเวลาช่างทำเนี่ยเห็น ด้านด้านฝั่งที่ถมที่ไปแล้วสูงเนี่ย ไม่มีประเด็นเขาก็อยากให้มีกำแพงชั้นบนอีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่เห็นภายในเขาเพราะกำแพงของมันไม่ไม่ไม่สูง ก็จะเห็นเขาไม่เป็นการส่วนตัว ส่วนด้านหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ช่างที่กำลังก่อสร้างเนี่ย ก็จะมองเห็นในบ้านหมดเลย คือคนทำอะไรในบ้านเห็นหมด เพราะว่าบ้านของมัน
อ่ะนี่คือเสียงเปิดใจจากฝั่งของเจ้าของที่นะครับคุณผู้ชมเล่ามาจนถึงตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายคนสงสัยนะฮะถมที่ต้องถมยังไงให้มันถูกกฎหมายให้ไม่กระทบกับเพื่อนบ้านไขคำตอบกันกับพี่คิงพีรวัตรครับ
ขอบคุณครับแชมป์คุณผู้ชมครับผมพามาดูข้อมูลตรงนี้นะฮะถมดินอย่างไรให้ถูกกฎหมายข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากพรบการขุดดินและถมดินปีสี่สามนะครับอย่างแรกต้องรู้ก่อนครับว่าถ้าจะถมดินใหม่ถ้าจะถมดินใหม่พื้นที่ไม่เกิน สองพัน ตารางเมตรไม่ต้องแจ้งเจ้าพนักงานปกครองท้องถิ่นแต่ถ้าพื้นที่เกิน สองพัน ตารางเมตรอันนี้ต้องแจ้งนะครับ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องรู้อันแรกเลยนะฮะ ทีนี้คุณผู้ชมครับการถมดินเนี่ยเจ้าของที่ต้องคำนึงให้มีการระบายน้ำอย่างเพียงพอด้วยดูจากภาพหน้าจอครับ เว้นระยะจากฐานล่างของเนินดินที่มีการถมใหม่อย่างน้อยเมตรครึ่งนะฮะ และต้องป้องกันการพังทลายของดินด้วยทำยังไงล่ะ ข้อมูลต่อไปครับการป้องกันการพังทลายของดินสิ่งสำคัญคือต้องก่อสร้างกำแพงกันดินและต้องมีวิศวกรควบคุมนะครับเนี่ยกำแพงแบบนี้ต้องมีคนคุมแล้วต้องมีสเตเสารั้วกำแพงแบบที่เห็นนะฮะ ลูกศรชี้สีน้ำเงินเสาสเตแบบนั้นเพื่อแก้ไขปัญหารั้วทรุดเอียงและรับแรงดันของดินทีนี้คุณผู้ชมครับกลับมาดูตรงนี้ต่อไปอันนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญครับนั่นก็คือข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับว่าแล้วจะสร้างรั้วยังไง ให้ถูกกฎหมายไม่ต้องมีปัญหากันข้อมูลชุดนี้เป็นข้อมูลจากพรบควบคุมอาคารปีสี่สี่นะครับคุณผู้ชมการสร้างรั้วอ้าวดูข้อมูลนี้ฮะความสูงของกำแพงน้อยกว่าสิบเมตรไม่ต้องขออนุญาตแต่ถ้าหากว่าความสูงของกำแพงสูงมากกว่าสิบเมตรอันนี้ต้องขออนุญาตครับข้อมูลเบื้องต้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกาญจนบุรีความสูงของกำแพงตามรายงานข่าวบอกว่าประมาณเจ็ดเมตรดังนั้นตรงนี้เดี๋ยวรอดูว่าจะมีการพูดคุยและมีข้อสรุปเพิ่มเติมอย่างไรนะฮะทีนี้แนวเขตที่ดินครับแนวเขตที่ดินเอกชนที่อยู่ติดกันหากตกลงกันได้อันนี้แน่นอนเป็นเรื่องที่ดีครับคุณผู้ชมถ้าตกลงกันได้เนี่ย สามารถสร้างกำแพงตรงเขตที่ดินกึ่งกลางได้ ดังนั้นทางที่ดีผมว่าเอากฎหมายมากางแล้วก็มานั่งคุยร่วมกันทุกฝ่ายเพื่อป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดขึ้นยืดเยื้อเรื้อรังนะฮะหวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านและหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ที่ยืดเยื้อมานานเนี่ยจะมีทางออกที่ดีสำหรับทุกฝ่ายนะครับนี่คือทั้งหมดของข้อมูลที่อัปเดตให้ทราบกันในข่าวเที่ยงช่องวัน
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ